สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งดูนาข้าวสวยมากเลยครับ อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตเขียวสมบูรณ์ เดี๋ยวมาพูดคุยกับชาวนาครับ ว่ามีการดูแลแปลงนาข้าวของตัวเองอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมประทีป บรุวันครับ อยู่บ้านใดมะลื่นตำบลพนมรอกอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่าท่าตะโกนครสวรรค์
ครับผม
แปลงนาข้าวของพี่ประทีปกี่ไร่ครับ
เจ็ดสิบไร่ครับ
เจ็ดสิบไร่
ครับผม
นะครับเจ็ดสิบไร่ รอบนี้ลงพันธุ์ข้าวอะไร
หอมพวงครับ
หอมพวง
ครับ
นะครับอ่าเจ็ดสิบไร่หอมพวงเนาะตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบห้าวันครับ
ห้าสิบห้าวัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเลยครับ นะครับแน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอ่าไม่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ โฟร์ที
ไม่รู้ครับไม่รู้
ใช้ ปุ๋ยถั่วไปเป็นหลักเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เคมีภัณฑ์ตามปกติอ่ะแต่ก่อนหน้านี้เราพบประสบปัญหาอะไรมาอย่างไรบ้างครับ
ก็เจอปัญหาแบบข้าวไม่กินปุ๋ยใส่ปุ๋ยเท่าไรก็ไม่ยอมโตข้าวเหลืองงันอย่างเงี้ย
อืมนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เอ่อ ต้นทุนปุ๋ยเนี่ยใช้เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
เยอะ
ครับ
เจ็ดสิบไร่ของเราเนี่ยเราใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่
ตกร้อยลูกเหมือนกันปุ๋ย
ตกเป็นร้อยลูกเลย
ครับผม
โอ้โหหลายตังค์เลยนะ
ครับผม
นี่ยังไม่รวมพวกเคมีอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะและแน่นอนครับนะครับพอมาใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ที โดยเฉพาะตัวนี้เลย โฟร์ที
ครับผม
นะครับที่เราใช้ใช่ไหมฮะ อ่ะใช้มากี่ปีละ
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้ว
ครับผม
โอ้แฟนพันธุ์แท้เลยนะ
ครับผม
<laughs> อ่ะแตกต่างอย่างไรบอกเลย
แตกต่างครับ
เล่ามาเลย
ถ้าฉีดนี้แล้ว ข้าวจะลากขาวโบ๊ะหรือยาวขาวแล้วกินปุ๋ยดี
อืม
เราใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนี่พอจะใส่เที่ยวนี้นี่ต้องเอื้อนไปนานๆเลยถึงจะใส่เที่ยวนึง
อืมก็คือระยะห่างการใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยที
ห่างกันใช่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยที่
แล้วปุ๋ยที่เราใส่น้อยลงไหม
น้อยลง
น้อยลงด้วย
ครับผม
อ่าจากร้อยร้อยร้อยกว่ากระสอบเนี่ยเราเหลือประมาณเท่าไหร่
ก็เหลือประมาณเจ็ดสิบไร่เจ็ดสิบกระสอบ
เจ็ดสิบกระสอบ
เจ็ดสิบครับ
อ่าก็คือลดลงมา
ครับผม
เหลือแค่ไร่ละลูก
ได้แล้วลูก
จากไร่ละเกือบสองลูกอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่ะก็ถือว่าลดต้นทุนเนาะ
ลดลด
อ่าแล้ว ความแข็งแรงของต้นข้าวความสมบูรณ์เป็นไงบ้าง
โอ้โหต้นแข็ง
อืม
แล้วล้มยาก
อืม
ล้มเนี่ยเดินเดินนี่จะไม่มีการล้มละข้าวอ่ะ
อ่า
ต้นแข็งมากเลย
ครับ แล้วการรบกวนของแมลงโรคพืชอะไรเป็นไง
ทนทนจะเยอะเพราะว่าหนอนเนินเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยกวนเลย
อืม
ฝึกหนอนเจาะฝึกอะไรเนี่ยไม่ค่อยกวนเพราะต้นมันแข็ง
อ่า อ่ามีอาจจะมีบ้างนะแต่น้อย
หนอนม้วนใบมีบ้างแต่น้อยฝึกม้วนใบไม่ค่อยเป็นของผมไม่ค่อยเป็นหรอก
อืม ครับก็แสดงว่านอกจากลดปุ๋ยเคมีแล้วก็อาจจะลดลดเคมีภัณฑ์ด้วย
ใช่ครับใช่
อืม
ลดได้เยอะเลย
อ่าแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช้ครับผม
อ่า
ดีแน่ครับ
ผลผลิตพูดถึงผลผลิตนิดนึงนะครับ พอเรามาใช้ โฟร์ที เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ก่อนผลผลิตของเราเป็นยังไงฮะ
เมื่อก่อนนี้ ทำมันไม่ได้ไล่ละเกียดนะเจ็ดสิบถังเต็มที่
อืม
หลังจากมาใช้นี่ เกียนเทิน
อืม
ถ้าถ้าพูดถึงถ้าเกิดโรคระบาดปุ๊บเนี่ยผมก็ยังได้ตามยังได้ไล่ละเกียนแต่ถ้าไม่เกิดโรคแล้วผมกว่า
อ่า
เกินนาครับ
อืม ก็คือตั้งแต่เราใช้โฟทีเนี่ยผลผลิตเราเพิ่ม
เพิ่มขึ้น
ต้นทุนก็ลดด้วย
ครับผม
อ่ะถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับนะครับอันนี้ก็ถือว่า โฟที ช่วยส่งเสริมนะครับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตได้ดีมาก
ใช่ใช่ครับ ครับ
อ่ะน้องใหม่ครับโฟซอยวันนี้มาแนะนำนะครับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพดินบำรุงดินและแก้ปัญหาเรื่องดินมีปัญหาเรื่องดินบ้างไหมครับ
มีครับ
ยังไงฮะ
เคยดินมันเหมือนกับพอพอเราไถหว่านเนี่ยเหมือนพอเราหว่านข้าวไปแล้วข้าวไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้น
อืม
หน้าดินมันเหมือนเป็นสนิมเป็นน้ำฝาเหลืองเหลืองเหลือง
อืมนะครับ
ทีนี้พอพอเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ยข้าวมันเหมือนกับ รากมันไม่เดินไม่ค่อยกินปุ๋ย
อืม
เหมือนดินมันจะเสียไปแบบนั้น
อ่าโอเคถ้าน้องใหม่สามารถแก้ปัญหาที่พี่บอกมาได้ดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคครับอ่ะแนะนำให้ลองใช้น้องใหม่ดูนะครับอ่าโฟซอยโฟทีก็ดีอยู่แล้วเราต้องใช้เป็นตลอดอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม
ดังนั้นวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ประทีปมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของนะครับ โฟที ให้กับพวกเราได้ฟังนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ